I found myself dreaming in silver and gold, like a scene from a
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ AP ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ AP อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในเปิดถุงช้อป AP นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ ถุงช้อปของเรา นะ เจ็บพอสมควรนะคะ อาจจะมีไม่มากชิ้นแต่ก็นะ สมเหตุสมผลกับราคานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ AP ขอเริ่มต้นด้วยสิ่งที่แบบ หายากมาก เป็นสิ่งที่แบบ โอ้ย ฉันนั่งหามาแทบแบบข้ามวันข้ามคืนนะคะ จริงๆ เอาจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าบางที่เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย มันต้องแบบโอเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ over acting อะไรประมาณนี้ คือจริงๆ อันนี้ขอเกริ่นก่อนนะคะว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปเป็นสิ่งที่หายากนะคะสำหรับตัว AP เอง เพราะว่าคืออยากได้นะเพลานั้น อีฉันก็ต้องตั้มให้ได้ภายในเวลานั้น เหมือนแบบเสียนิสัยนิดนึงนะคะ เอาง่ายๆคือได้มีโอกาสอย่างที่เคยเปิดถุงไปนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมนะคะ Moschino เนาะของ Fresh เอ่อกลิ่น Fresh ของแบรนด์ Moschino นะคะเอ่อ Moschino คือกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่แบบชอบอะคือเนี่ยซื้อได้ไม่นานก็ฉีด ฉีด ฉีดคือแบบมันได้เรื่อยๆ เพราะว่ากลิ่นมันกลิ่น fresh นะคะ และที่สำคัญคือ AP อย่างที่รู้กัน <laughs> อย่างที่ทราบนะคะว่า AP จะเริ่มสะสมขวดน้ำหอมที่เป็นขวดจิ๋วๆ ก็เลยนะสนใจตัวนี้เป็นพิเศษนะคะ ก็เลยนะคะ เอ่อเขาเรียกอะไรอะกรีดร้องคือฉันอยากได้จริงๆอะเอ่อบางท่านก็น่าจะบอกว่า เฮ้ยมันก็มีแถมสำหรับการซื้อบางที่นะคะ ซื้อไซส์ใหญ่อย่างเงี้ย แถมไซส์ที่ AP ได้มาอ่ะเปิดให้ดูก่อน เดี๋ยวจะพูดมากทำเพลงกันมากไปนะคะอ่ะสิ่งที่ได้มาคือเป็นเซตนี้ จริงๆน่าจะเป็นไม่รู้ดิเอ่อคนอื่นอาจจะแบบเป็นเซตที่แถมหรืออะไรอย่างนี้ AP ไม่ทราบนะคะ แต่เผอิญว่าไปเจอแม่ค้ามาเอ่อบอกว่าเนี่ยมีเซตนี้อยู่นะคะ หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะคะ เปิดออกมา คุณจะพบกับผลิตภัณฑ์ของ Moschino นะคะ กลิ่น Fresh ก็คือเห็นไหมไซส์มันต่างกันมากคือน้ำหอมอะ่ะนางมาแบบโอ้ยฉันแบบรักเขานะ มาในปริมาณ ห้ามิลลิลิตร นะคะขวดจิ๋วอย่างนี้เดี๋ยว AP เอาออกก่อน มันเป็นประมาณแบบว่าให้แต้มเอานะคะ แล้วก็ พอลงโพสต์ไปมีคนถามมาเยอะมากว่าน่ารักดีไปได้มาจากไหนคือแบบมันเนี่ยเห็นไหมคือชอบสะสมน้ำหอมที่เป็นประมาณขวดไซส์จริงแต่แบบ ประมาณ ห้ามิลลิลิตร หรือ เจ็ดมิลลิลิตร อะไรประมาณนี้คือมันน่ารักดีนะคะก็เลย เริ่มที่จะเริ่มสะสมแล้วเท่านั้นเองนะคะตัวนี้ก็คือได้มาเป็นหนึ่งในคอลเลกชัน AP นะคะก็เลยกรี๊ดแล้วก็กรีดร้องพอสมควร ตอนที่ได้ปุ๊บนะเอ้ยฉันรู้สึกว่าฉันนอนหลับแล้ว คือตอนที่ไม่ได้นี่นั่งแบบดูโทรศัพท์เอ๊ะจะมีคนมาโพสต์บอกไหมจะมีคนมาคอมเมนต์บอกไหมว่ามาแล้วมีแล้วคือถามทุกร้านที่เราเป็นขาประจำร้านพรีพวกน้ำหอมต่างๆนะคะไม่มียังไม่มีนะคะจนแบบอันเนี้ยต้องรอแบบเขาไปรับของเลยเอ่อที่ตัวแบบมีโอกาสแบบดีใจได้ได้ลองใช้ไปในตัวด้วยก็คือเป็นเอ่อ shower gel นะคะ bath and shower gel เนาะก็แช่อ่างได้นะคะแล้วก็เอ่อเป็นเจลอาบน้ำนะคะส่วนอีกอันนึงเป็น body lotion มาในปริมาณไซส์ละเอ่อขวดละหลอดละ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ฉันได้ลองพวกนี้ด้วยแล้วก็จริงๆคือมันเป็นอะไรที่แบบ กลิ่นที่หลงรักอะ่ะ ปกติเราไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำหอมมากอย่างถ้าใครตามจริงๆอ่ะจะรู้เลยว่า เอ พี ไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำหอมหรอกจะมีกลิ่นเป็นคล้ายๆเขาเรียกอะไรนะ เอ่อเขาเขาเรียกไงแบบว่า จะเป็นกลิ่นประมาณสไตล์ signature ของตัวเองอะไรประมาณนี้ก็มีไม่ค่อยกี่กลิ่นนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบเฮ้ยชอบมากแล้วแบบตอนแรกไม่คิดว่าจะปลื้มกับน้ำหอมของ Moschino คือแบบเคยดมหลายๆอันแล้วแบบกลิ่นมันแรงมั่งไม่โดนมั่งหวานไปมั่งคือแบบ อันนี้คือแบบ หลงรักเขานะคะ จำยอมตั้งแต่แบบนะฉีดครั้งแรกคือเดินกลับไปเอาเลยค่ะคือ love มากนะคะแล้วก็ จริงๆอ่ะมีคนถามว่าทำไมเธอต้องไปแบบอยากได้ไซส์เล็กวะอันนี้มันมีมาหลังไมค์นะ เอ พี บอกว่า ถ้าเป็นไปได้เอาไซส์ใหญ่แลกไซส์เล็กถ้ามันหายากขนาดนั้นฉันก็ยอมเหมือนอีบ้าที่ไหนก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือ ความชอบส่วนตัวนะคะก็ขอ keep ไว้นะในฐานที่เข้าใจกันนะคะก็เลยแบบได้มาแล้วและที่สำคัญไม่ได้มาแบบ นะเล่นๆนะคะ นางมาแบบ สองเซต เอ พี สั่งไปแล้วก็เห็นแม่ค้ามาคอมเมนต์บอกนะคะว่าเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มเรื่อยๆเราก็บอก เฮ้ยมันน่ารักเห็นไหมสองเซต <laughs> ไม่ได้แบบนะไม่ต้องมากรีดร้องว่า เอ พี แจกแจก no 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 อันนี้รักจริงแล้วอีฉันจะใช้จริงกะว่าเซตหนึ่งเก็บอีกเซตหนึ่งนี้แบบจะเอาไว้ใช้ทริปที่จะไปเร็วๆนี้นะคะพกพาไปทั้งทริปเลย Happy Fin นะคะ Body Lotion เนี่ย เอาจริงๆ ถ้าใครใช้เจลอาบน้ำเขาแล้วอะทุกอย่างอะที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นน้ำหอมที่เขามีเจลอาบน้ำ body lotion แล้วก็สเปรย์น้ำหอม ถ้าใช้ครบเซตอะกลิ่นมันจะเพิ่มความติดทนเข้าไปนะคะ ก็เลย เออ นะ แนะนำหรือใครที่แบบอยากลอง เฮ้ยทำไม เอ พี ต้องบ้ากลิ่นนี้มาก ไปลองดมที่เคาน์เตอร์ดูค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่า มัน fresh สมชื่อเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็น Burberry นะคะ เป็น Burberry Full Kisses นะคะ เป็นลิปสติกนั่นเองที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Burberry นะคะ ออกมา เอ พี ได้ลองจริงๆสั่ง pre หนึ่งที่ไปนะคะ ความจริงไม่ต้อง pre ก็ได้แต่เผอิญว่าสีที่อยากได้คือมันหมดนะคะ ก็เลยต้อง ต้อง ถามว่า pre นะที่นี้ pre แม่ค้าสำหรับไปซื้อที่เคาน์เตอร์ในไทยนะ คือแบบเขาแบบยังไงอะเขาไป สามารถไปหยิบไปจับไปจองมาได้อะไรอย่างเงี้ย เออ เราไม่ต้องเสียเวลาไปถึงเคาน์เตอร์นะคะ อันนี้เผอิญว่าสีที่ เอ พี อยากได้ก็คือสีเบอร์ เบอร์ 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 ห้าสามเจ็ดนะคะ Rose Rose Chip Rose Hip นะคะ sorry อ่านผิด Rose Hip นะคะ เป็นสีที่แบบออกชมพูนุ่นๆเอาอย่างเงี้ยนะ เห็นที่ปากไหม อืม นี่แหละค่ะ คือสีที่ทาอยู่ เพราะว่าลองแล้ว แล้วก็ เออ มันดี แล้วปรากฏว่า ไอคนที่ร้านเราสั่งอ่ะ อันนี้ อันนี้ไปเจออีกที่หนึ่ง แล้วพอร้านที่เราสั่งเขาบอกว่า มีแล้วนะคะ สีนี้ ปรากฏว่า cancel ไม่ได้ นาง เอ่อ เดี๋ยวติดคะแนนลบอะไรสักอย่างก็เลย อ่ะ จำเป็นและจำใจต้องได้มา ได้สีนี้มาสองแท่งก็ ก็สรุป ฉันรู้ไว้ในในแล้วว่า ฉันต้องมีสีเนี้ยสองแท่ง อ่ะ หน้าตาลิปสติกนะคะ ชูให้ดู ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็เขาจะเป็น แบบนี้ แล้วก็หมุนขึ้นนะคะ อันนี้แบบจะเลอะเทอะนิดนึง เพราะว่า ใช้ไปแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็เนื้อของเขาเป็นเนื้อครีมมี่นะคะ ทาแล้วแบบ ไม่ไม่ไม่ตึงปาก ไม่แห้งเหมือนเนื้อ matte <laughs> คือเอาจริงๆ อ่า Burberry เอ พี ก็เคยลองแบบแท่งสี่เหลี่ยมมาแล้ว ตัวนั้นมันก็จะแบบ เอ่อ เนื้อมันก็จะเนื้อครีมเหมือนกัน แต่ตัวนี้มีความชุ่มชื้น แล้วก็เขาเรียกอะไรอะละมุนมากนะคะ เดี๋ยวลองทาให้ดู นี่สีของเขา เห็นไหมมีความฉ่ำวาวอยู่ ถ้าใครไม่ชอบความวาวความฉ่ำมากนะคะ ก็แค่ซับกระดาษออกไปหนึ่งครั้งหนึ่งรอบ คุณก็จะได้แบบความที่เป็น matte ขึ้นมานิดนึง มันก็จะอยู่ติดทนกับริมฝีปากนิดนึงนะคะ แต่เรื่องของเรื่องด้วยกัน ทั้งหมดนะคะ ลิป ลิป ลิปเนื้อ matte กับเนื้อครีมมันต่างกันอยู่แล้วนะคะ เนื้อ matte มันก็จะมีความติดทนมากกว่า แต่เนื้อครีมอ่ะมันก็จะมีความติดทนน้อยกว่าเท่านั้นเอง เพียงแต่คุณก็พกไปเติมระหว่างวันเท่านั้นนะคะ มันก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะ เอาตรงๆ เห็นไหมสี สีมันสวยนะ มันออกชมพู rose rose สีที่เราชอบประมาณนี้ ลืมบอกลืมบอกราคา อันนี้นะคะ เอ พี ซื้อจากร้านที่ไม่ได้ไปซื้อเคาน์เตอร์ ซื้อเคาน์เตอร์จะอยู่ที่พันกว่าบาท แต่ซื้อจากร้าน ไม่รู้เขาไปใช้ส่วนลดอะไรของเขาอะ เขาไปสั่ง เอ่อ เคาน์เตอร์เนี่ยแหละ แต่ได้ในราคา แปดร้อย กว่าบาท ก็งงเหมือนกันไม่เข้าใจ ก็เลยเออไม่เป็นไร เพียงแต่เราเช็คคงเช็คโค้ดไม่ใช่ของปลอมก็คือจบ เท่านั้นเองนะคะ อันไหน มันมันถูกกว่ากันอะเราก็เลยเออเออซื้ออันนี้ก็ได้ <laughs> อีกอย่างหนึ่งคุณไม่ต้องไปแบบ เดินทางไปเคาน์เตอร์เองให้ลำบากนะคะ ต่อไปค่ะสิ่งสุดท้ายวันนี้บอกแล้วคลิปวิดีโอมาน้อยชิ้นมาก แต่แบบก็อาจจะพูดเยอะนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ เป็น Anastasia นะคะ Brow เอ่อ เดี๋ยวนะ Anastasia นะคะ Beverly Hills นะคะ Brow เป็นเอ่อสีเดี๋ยวนะ เป็นแท่งอย่างนี้นะคะ สีที่ เอ พี ได้มาเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ เป็น ดินสอเขียนคิ้วนั่นเอง หน้าตาเป็นแบบนี้ กลับหัวไหม อ่ะ กลับหัว อย่างนี้ ด้านหนึ่งนะคะ เป็น spoolie brush นะคะ และอีกด้านหนึ่งเป็นดินสอ automatic นะคะ เป็นหัว แล้วก็ที่สำคัญเป็น สามเหลี่ยมเขียนง่ายชอบ เอ พี ชอบหัวแบบหัวตัดสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ คือเวลาเขียนมัน มันเขียนง่ายอะ่ะ แล้วก็มันง่ายสำหรับมือใหม่ด้วย แล้วก็เราเองไม่ได้เขียนคิ้วที่แบบ เก่งมากอะไรนะคะ ก็เลยถนัดแบบนี้ซะมากกว่าเนาะ ก็ได้มาลองนะคะ เพราะเออจริงๆไม่รู้ราคาจริงๆเท่าไหร่ แต่ เอ พี ได้มา ราคามัน หกร้อยกว่าบาทหรือเจ็ดร้อยกว่าบาท คืออันเนี้ยในไทยไม่มีขายบอกเลยตรงๆ Anastasia ไม่มีขาย แต่ที่เอ่อช็อป Anastasia ที่เอ่อเอมบาซีไม่แน่ใจว่าเขามีแบบดินสออย่างนี้มาขายหรือยัง เอ่อไม่รู้ราคาจริงๆเท่าไหร่แต่ เอ พี ได้จากร้านเอ่อแม่ค้านะคะ pre-order มาหกร้อยห้าสิบบาท น่าจะประมาณนี้ไม่ไม่เกินนี้หกร้อยห้าสิบหรือหกร้อยเก้าสิบเนี่ยแหละนะคะ ก็เลยบอกเฮ้ย Anastasia ทำไมถูกจัง ก็สรุปค่ะ เช็คคงเช็คโค้ดโอเคจบใช่ของแท้ หมดปัญหาอีฉันก็ได้ของราคาถูกมาในการช้อปปิ้งในวันนี้นะคะ ก็เออลืมบอกอันนี้นะคะอยู่เซตละห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบเนาะใครที่ชอบหรือใครที่คิดว่ามันแพงไปก็ไม่ต้องซื้อไปซื้อขวดใหญ่คุ้มดีนะคะสำหรับใครที่ชอบความมุ้งมิ้งแล้วก็ความแบบสะสมอยู่แล้วอ่ะก็ไปจัดมาในราคานี้นะคะเอ่อไม่รู้ว่าแพงหรือถูกแต่ความชอบมัน ล้ำเส้นราคาไปแล้วก็เลย โอเค happy ถือว่าชนะแล้ววันนี้นะคะ แล้วก็หมดแล้วกับเปิดถุงช้อปนะคะ กรุ้มกลิ่มกรุบกริบนิดๆหน่อยๆของ AP ในวันนี้นะคะ ไปแล้วครั้งหน้าจะเปิดถุงช้อปมีอะไรนะคะ รอติดตามชมและกันวันนี้ไปแล้ว ฝากช่อง Channel ช่องนี้นะคะ AP APPLE นะคะ รวมไปถึงแฟนเพจ Facebook AP Makeup นะคะ และก็หนึ่งช่องทางการติดตามที่แบบเอ่อ real เลยแหละ real time นะคะ ก็เป็นทาง Instagram นะคะ AP APPLE เช่นกันวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted. 'Cause we'll never know.